ก่อนจากครับพี่น้อง เจ้าของสวนพาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ทุเรียนภูผา โดยรอบจากไร่ก่อนนะ ทั้งหมด ห้าไร่ เห็นมาจากปีแล้ว
ทำจริงจังอยู่บ่จักปี
มาจากปี
สิบห้าปีแล้วล่ะ
สิบห้าปีแต่ว่าตะกี้เป็นสวนกาแฟ
สวนกาแฟ
สวนจากสวนกาแฟครับพี่น้อง
เพิ่งมาทำจริงจังได้บ่จักปี
เพิ่งมาทำจริงจัง
สี่ห้าปี
สี่ห้าปี
จะปลูกไว้เป็นสิบกว่าปีละ
ปลูกไว้สิบกว่าปี ปลูกตะกี้คือได้แน่บ่ได้แน่ก็ช่างมัน
ถามว่า
อืม แล้วแต่ ถ้ามันดูแลจริงจังนี่สี่ห้าปี ผลผลิตปีบางหันได้หลายปานใด
ตัน
สองตันกว่า
สองตัน
สองตัน กิโลละ ร้อยแปดสิบ
บ่ฮอด
พอด
เป็นร้อยฤดู
ทุเรียนฤดูหน้าสวนก็เก้าสิบ
สิบห้าแน่แปดสิบห้าแน่
แปดสิบห้าแน่เก้าสิบห้าแน่ คิดเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้เนี่ยว่าทางที่คอย ทุกคนบ่ได้มาเมื่อวาน
อืมบ่ได้มา
มันได้มาทางนี้ ทางนี้คือทางรถ เวลาลงมันสิบ่อันนี้บ่
ใส่เกียร์สโลว์ลง
สโล
ครับ
สโลคือรถใหญ่เฮาเนี่ย
คือรถใหญ่เฮา มันก็สิดึงไว้เรื่อยๆมันบ่ไหล
ตีนตะขาบ มาไร ใส่เครื่องจักรเอาพี่น้อง ใส่เครื่องจักร ในการขนส่ง นี่คือลอง ช่องทาง ตะเงิดเพิ่น เกือบธรรมดาเพิ่นก็ขึ้นมาได้ไหม หรือหลอดปั๊บ มีดอกก็มีละ นี่ว่าต้นใหญ่สุด ต้องตีนเขา นั่นล้ำอ่ะ ข่อยไปหอดหันว่าน ข่อยขึ้นมาบ่ได้ หันหอดทาง
เก็บยังบ่ได้เก็บเลย
ว่านกวน ต้นนี้สิบห้าปี เกือบสองร้อยหน่วย ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ ทางรถนี่ขุดเองมาสั่น ใช้บักจกขุดเอง ทางรถเออ ง่ายละบัดนี้มานี่ แต่ว่าต้องระวังเนาะ นี่ครับบรรยากาศทุเรียนเนินเขา ภูผา นี่ระยะบ่มี
กะเอา
ความห่างความที ของในช่องว่างคือปลูกเลย เมื่อพี่น้อง ว่าจะปิดทริปทุเรียนแล้วพี่น้อง อดบ่ได้ ขึ้นมาสันเขา พาไปเบิ่งสันเขาพี่น้อง ตอนนี้เราขึ้นมาสันเขาแล้วครับพี่น้อง โอ้ทางล่างผมครับ ที่อาศัย เราอยู่เทิงสันเขา พุ่นครับอีกฝั่งหนึ่ง เขาอาจจะเป็นทะเลอยู่เด้เขาว่า อีกฝั่งหนึ่งทั้งพุ่นแต่ว่าบ่ทะ บ่ทะลุสวนยางครับ สนุกมาก อาด้านบนสันเขา ยังมีสภาพเป็นป่ายางอยู่ครับ ยังไม่ทันได้มีการ เบิก เบิกเฮ็ด ป่าทุเรียน ว่ามีสภาพเป็นป่ายางอยู่ครับพี่น้องเนาะ ถามหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดทุเรียนอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้โค่น ยางลงนะครับ นี่เป็นพันๆไร่ครับพี่น้อง เออขออภัยพันๆต้น สภาพป่ายาง ด้านล่างเป็นที่อาศัยโอ้โหลงไปทั้งบน ปลากล่องมันพายโยตีนเขาด้วยพี่น้องด้วยนี่ สันเขา เขากดว่าสัน ครับหอดตีนเขาแล้ว เคลื่อนเขายังน่ะ เขากด
ฝั่งน้องแก้เขา
หึ
ห้วยใหญ่
ภูเขาว่าไง
เขาบ้านห้วยใหญ่
เขาบ้านห้วยใหญ่
เขตบ้านห้วยใหญ่
เขตบ้านห้วยใหญ่ อันนี้บ่าวกล่องอยู่เทิงสันเขาเลยครับนี่ เขาบ้านห้วยใหญ่ อันอยู่เทิงสันเขาแล้วก็เมืองอรดหลัง หลังสร้างพี่น้อง หลังสร้างใหญ่ ขออภัยยุงกัด สามารถ ทำมาหากินได้ เพราะด้านล่างสโลปเป็น ป่ายาง ป่ายาง เจ้าหนึ่งกันบ่นี่
จากเจ้าไปสักที
อืม แบ่งโซนสัมปทาน ในการทำมาหากิน อันนี้ก็ อาศัยระยะเวลาพี่น้องเอ้ย ก็จะมา บุกเบิก ทำมาหากินได้ เป็นยี่สิบปี รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่นละพามา บุกเบิกเนาะ ถึงสันเขาดิ ลงทางป่ายางพี่น้อง ป่ายางนี่ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งเนาะ ของพื้นของคนพื้นที่บ่หรือของผู้ใด
เนาะบ้านไม่
คนบ้านเฮา
คนบ้านเฮา
การลง การลงเขาลงทางขางได้พี่น้องนะ เออ ยามคืนก็เห็นไฟแวบๆแวบๆแสดงว่า แถวนี้เนาะกรีดยางเนาะ ด้านล่างครับ ไปเยี่ยมชมบ่อพลาสติกทั้งล่างครับพี่น้อง นี่ทั้งสันเขาระวังทางลงเนาะ ไปสไลด์ลงแล้วกันพี่น้อง เจ็ดสิบองศา
คือลืมได้ย่าง
แมน ควายลงเอา ถ้าไปเบิ่งบ่อพลาสติกครับ โอ้ย อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์บ่ทันได้เปลี่ยน เอาฮอดแล้วครับพี่น้อง บ่อน้ำพลาสติก ใส่แมคโครหน่อยขุด ให้ท้ายพี่น้องให้ท้าย งบประมาณ บ่อน้ำ สันเขา งบประมาณในการเฮ็ด ให้ท้ายครับ นี่ ความ ความต้องการที่จะเอาชนะ ธรรมชาติ นี่ครับบ่อน้ำพลาสติก อยู่บนเขายอดเขา อู้ที่อยู่อาศัยฐานแน่เลยฐานแน่เด้อ จักบาทหน้า แสนกว่า แสนต้นต้น ต่อไปก็หลายหมื่นแล้วพี่น้อง มือหลุด ใส่ใส่ได้ประมาณจักไรนี่ ปริมาณน้ำก็จะ ได้หลายไรอยู่พี่น้อง ใส่กับปลาทุเรียนครับปลายางจากน้ำก็เพียงพอพี่น้อง จำเป็นต้องใส่ ก่อสร้างระบบน้ำไว้เทิงปลายเขา เพื่อไปรอเลี้ยงทุเรียนนะครับเนาะ นะครับ แสนกว่าบาทสองแสนเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าบ่ดิ ใส่แมคโครหน่อยขึ้นไม่ขุดว่าสันโอ้เงินไหล ลงครับพี่น้อง ทางลงแมคโครค่อนข้างที่สำบายอยู่เพิ่นว่า อ่ะเบิ่งเอาครับปูนปูดีว่าใสครับ เห็นแตะควันเห็นแตะหมอก บรรยากาศสุดยอดมาก ครับ ว่าสปิดจับแล้วพี่น้อง คลิปส่งท้ายนะครับ คลิปสันเขา อ่าว่าจะปิดจับคลิปแล้วแต่ว่าอดบ่ได้ พาพี่น้องขึ้นสันเขา นะครับ ครับทุเรียน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรม Challenger บ่าวก้องเมืองไผ่จะ พาพี่น้องมวลซึนอีกคือเก่า คลิปนี้กับคลิปอำลา จังหวัดชุมพร มาส่งหลาน เดี๋ยว จังพบเพาะกิจกรรมทางด้านการเกษตรแบบ อินทรีย์เพื่อความยั่งยืนอีกนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเนาะ วันนี้สวัสดีครับ